เปิดเรื่องมาด้วยเวทมนต์ระเบิดอันทรงพลังกะละมังซักถุงเท้า น้องเมย์นั้นเห็นเวทมนต์ที่ทรงพลังเหี้ยๆจากหญิงสาวปริศนา ประกายไฟที่รุนแรงและสวยงามตราตรึงนั้นทำให้น้องเขาตาประกายวิ่ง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 เลย และนี่คือเรื่องราวของนักเวทโลลิสาวที่ใช้หนึ่ง skill ล้ม แต่ที่ล้มไม่ใช่ศัตรูหรอกนะ เป็นตัวหนูเองนี่แหละค่ะที่ล้ม และนี่ก็คือมหากาพย์การระเบิดตูมตามตูมตามในโลกแฟนตาซีโอ้โห กูนึกว่าหลุมในลุ่มน้ำสองแควเฮ้อใหญ่ชิบหายอาเจ๊ก็งงว่าใครมันมาแหลมทำลายผนึกในตัวมัน ดูเหมือนจะเป็นอีน้องเมย์นี่นะที่เป็นคนปลดผนึกงั้นลองบอกสิ่งที่อยากได้มาเดี๋ยวข้าจะบันดาลให้เจ้าเองข้าเป็นถึงนักเวทผู้ทรงพลังของโลกค่ะอีเจ๊ผมแดงนี่เหงื่อตกหน้าซีดเป็นแกงพะแนงเลยมึงก็ขอแบบนี้เจ๊ทำให้ไม่ได้หรอกนะจ๊ะถ้างั้นหนูขอนมบึ้มๆเหมือนของเจ๊ได้เป้าเจ๊แม่งก็ได้แต่ขำแห้งๆงั้นทำให้หนูเป็นจอมมารละกันกูไม่ไหวแล้วนะโว้ย ไปมึงมาทางไหนกลับไปทางนั้นอย่างไวเลยนะไอ้เวนน้องเมย์ก็เลยขอให้เจ๊เขาสอนเวทมนต์เมื่อกี้เจ๊เขาก็เลยบอกว่าเวทมนต์เมื่อกี้อย่าดีกว่าเฮ้ยงั้นช่วยจับจักจั่นให้สักตัวสองตัวกันแล้วกันงั้นก็เจ๊เขาก็ได้บอกว่าเวทมนต์เมื่อกี้คอเสียมันยาวเป็นกำแพงเมืองจีนเลยล่ะเวทมนต์เมื่อกี้เขาเรียกกันว่าเวทระเบิดกัมปนาทตัดมาที่แม่น้ำน้องเขาก็ได้มาจับกุ้งไปต้มมาม่ากินระหว่างทางเดินกลับนั้นเห็นเด็กน่าสงสารก็เลยกุ้งให้เขาไปตวงตัดมาที่บ้านพ่อแม่งสไลด์ถลายพื้นมาเลยแม่น้องเขาก็นางฟ้าส่งมาเกิดชัดๆและมื้อเย็นก็คือ มาม่าต้มยำกุ้งในระหว่างที่นั่งซัดมาม่านั้นพ่อมันก็ได้โม้ว่าขายดิบขายดีนักนาก็เลยย้อนกลับมาแม่งนางนาซิดเหงื่อตกเลยขายของไม่ได้สักบาททันใดนั้นก็ได้มีเจ๊ผมแดงพุ่งเหลาเข้ามา มีแต่ของดีทั้งนั้นเลยช่างที่ทำมันขึ้นมาจะต้องเจ๋งฟุดๆพ่อน้องเมย์ก็พุ่งเหลาเข้ามาหาเขาเลยวัวตาถึงสุดๆไอ้นี่มันเอาไว้เรียกให้คนมาหาได้ไอ้เบือกนั่นถึงจะห่วยแตกแต่ก็เป็นช่างฝีมือรับรองคุณภาพได้เลยค่ะถือเป็นสัญญาแล้วใช่ไหม100,000 เอริสเองงั้นจะรอเฮียเลยละจัดเลยสิจ้านั่นแน่ถึงมีมาม่าฟินๆกับชุดนักเรียนใหม่ให้น้องเมย์ไงละจ้าว่าแล้วน้องเขาก็ไปจัดชุดมาใหม่อยู่ดีๆน้องก็บอกว่าจะได้ไปเรียนและกลายเป็นผู้ใช้เวทมนต์ระเบิดกัมปนาทสุดแข็งแกร่งพ่อแม่พี่น้องอ้าปากหวอเลยตัดมาที่โรงเรียนไอ้ตะลุงก็เปิดตัวโรงเรียนซะยิ่งใหญ่พวกเด็กๆแม่งก็ยืนงงกันเป็นไก่ตาแตกเลยจากนั้นผอ.ก็กำลังจะเล่าประวัติของโรงเรียนไอ้ตะลุงเห็นว่าท่าไม่ค่อยดีแล้วถ้าปล่อยให้มันเล่า 3-4 วันยังไม่รู้เลยจบหรือเปล่างั้นขอจบการประถมนิเทศเพียงเท่านี้ขอรับเพื่อนทางโรงเรียนมีทั้งหมด11คนพวกนี้เนี่ยจะเป็นสะพานให้ข้าเหยียบขึ้นไปสู่จุดสูงสุดเพื่อนๆก็ได้ชวนน้องเมย์ไปร้านเหล้าหลังโรงเรียนแต่น้องเขาก็ปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใยน้องคนนี้ก็เลยเข้ามาทักแต่ว่าน้องเมย์จำไม่ได้เลยสักนิดฮะฮะฮะเขาชื่อยุนยุนแล้วมีอะไรกับข้างั้นหรือไม่รู้จักกันสักนิดจะมาตามข้าทำไมพวก stalker งั้นสินะทำมาไม่ใช่นะคะฮะเขาเข้ามาเรียนที่นี่ก็เพื่อโค่นแกยังไงเล่า หลังจากนั้น น้องเขาก็ได้เริ่มการเรียนเวทมนต์แต่สิ่งที่น้องเขาอยากเรียนมากที่สุดก็คือเวทมนต์ระเบิดนั่น ตัดมาที่ห้องเรียน พวกน้องเมย์ก็เรียนมาได้1 เดือนฝ่าๆละอาจารย์ก็ได้สอนไป น้องเมย์ก็ยกมือฟื้บและถามว่าไม่เห็นมีรายละเอียดของเวทมนต์ระเบิดกับบนาดเลยไอ้ตะลุงนี่ก็ได้บอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลย มีแต่ทำให้เสียเวลาชีวิตไปซะเปล่าๆในชีวิตจริงอะไม่มีโอกาสได้ใช้มันหรอกเป็นแค่เวทมนต์ปาหี่เอาไว้หลอกเด็กไงล่ะ เพื่อนๆแม่งก็ขำคิกคักกันใหญ่ เอาละนี่คือวิชาฝึกการต่อสู้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการต่อสู้ของเผ่าโดมะอย่างเราคืออะไร ยุนยุนตอบมาซะ ความใจเย็นค่ะ เอาไป 5 คะแนน เอาละน้องเมย์ตอบมาซะ พละกำลังในการทำลายล้างไงล่ะคะ เอาไป 50 คะแนน อารุเอะเธอน่าจะรู้ดีที่สุดความเท่ไงล่ะคะวู้ฮู้เอาไปเลย100 เต็ม งั้นเดี๋ยวข้าจะแสดงให้ดูเป็นฝันตา เท่ระเบิดไปเลยค่ะอาจารย์ เอาละงั้นต่อไปก็จับคู่กันซะ แล้วหาชื่อเท่ๆกับท่าโพสจับๆในการเปิดตัวเอาให้อลังการงานช้างไปเลย เอาละใครที่เพื่อนไม่เอาไม่มีคู่ก็มาจับคู่กับอาจารย์ละกัน ตัดมาที่น้องเมย์ใหญ่นี่คือศัตรูตัวฉกาจของกูเลย พวกเพื่อนๆเขาก็คิดหาท่ากันใหญ่ ข้างอารุเอะสาวสวยที่หนุ่มนมใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน เอาละยุนยุนไหนลองซิน้องเขาก็เขินเขินอายๆทำอะไรไม่ถูก น้องเมย์นะสมเพชน้องยุนก็เลยเดินไปบอกอาจารย์ว่ารู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่พักวิชานี้กันก่อนเถอะ ใครบางคนที่อยู่ในตัวข้ากำลังจะออกมายึดร่างและทำลายโลก งั้นไปนั่งพักตรงนู้นซะไป น้องนมก็เลยต้องเดินมาขอคู่กับยุนยุนแทน เจ๊นมก็เลยสอนให้น้องยุนเขาโพสท่าแซ่บๆทันใดนั้นเองฝนก็ได้ตกกระหน่ำลงมา จันทราขึ้นสู่จุดสูงสุดของนภาทำให้พลังเวทของพวกเรานั้นล้นมางั้นหรือ อาจารย์คะ ดอกทิวลิปที่อาจารย์ปลูกไว้มันวิ่งหนีหางจุกตูกกันเช็ดแล้วค่ะฮัชชิบหายละ พวกเองไปจับกลับมาให้หมด ถ้าใครปล่อยให้หลุดรอดไปได้แล้วก็กูไล่ออกแน่ๆหลังจากนั้นฟ้าก็ได้สว่าง น้องเมย์ก็มานั่งบ่นว่าจะใช้เวทมนต์ระเบิดกับบานาได้แล้วก็ น้องยุนก็ได้บอกว่าเพื่อนเขาขำกันจริงจัง แต่ว่าเวทมนต์น่ะจะกระจอกหรือไม่กระจอกนั้นขึ้นอยู่กับผู้ใช้และวิธีใช้ ตัดมาตอนเย็น น้องเมย์นั้นมานั่งนึกถึงอาเจนมคนนั้น ว่ามันจะเป็นเวทมนต์กระจอกหลอกเด็กไปได้ยังไง ในเมื่อข้าเห็นมันแล้วกับตา
エクスプロージョン！
ยังไงข้าก็จะเป็นผู้ใช้เวทมนต์ระเบิดกับปนาสุดเท่แบบอาเจนมให้ได้ และตอนที่หนึ่งก็ได้ตัดจบลง เปิดมาที่ร้านของชำกลางป่า พวกน้องๆเขาก็กะจะแวะซื้อพวงแจห้อยเป๋าซะหน่อย ก็เลยไปโดนมาเล่มหนึ่งแต่ว่าโดนน้องเมย์เอาดาบมาแกล้งจนต้องยอมแพ้ ร้องไห้ชิบหายวายวอดเช็ดตัดกลับมาที่บ้าน น้องแม่งก็4 คูณ 100มาเลย แล้วก็โม้ว่าวันนี้ออกไปเล่นกับลูกร้านหนังสือพิมพ์มากระจอกอ่อนดอยแพ้หนูอีกตามเคย และน้องมันกระดมฟิตฟิตฟีได้กลิ่นหอมแปลกๆ น้องเมย์ก็เลยเอาแซนด์วิชเนื้อลูกแกะที่เป็นของสังเวยจอมมารให้น้องเขา น้องเขาก็ได้บอกว่ามันดูขลังมากๆเลยค่ะ รู้สึกเหมือนกินแล้วจะได้กลายเป็นจอมมารเลย ถ้าแต่ว่าหนูอุตส่าห์หาข้าวเย็นมาตัวใหญ่ซะด้วย เดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้ละกันอ่ะเดี๋ยวหนูไปเอามาอวดพี่ซะหน่อยดีฟ่าน้องเมย์ก็งงว่าแม่งไปจับตัวอะไรมากันวะจิ้งจกคางคกตุ๊กแกแมลงสาบหอยทากตัวเพียจักจันอยากรู้ละโว้ยพามสัตว์อสูรเทวะบ้าคลั่งถ้าแต่ว่าน้องเขาน้ำตาเล็ดอยู่นะ น้ำตาคลอเบ้ามาเลยน้องแมวกู น้องเมย์เขาก็เลยกะจะขอรับเลี้ยงเอาไว้ก่อน ตัดมาที่โรงเรียนนั่นมันตัวอะไรอะอ๋ออสูรรับใช้ของข้าเองแต่ว่าน้องน่ารักอะเจ๊นมก็ได้ถามว่าเอามาเลี้ยงที่โรงเรียนได้ด้วยไงก็ดีฟปล่อยทิ้งเอาไว้บ้านน้องกูล่อจับต้มทำข้าวมันแมวแดกแน่ๆแต่ว่าอาจารย์จะให้เลี้ยงหรือเปล่านะไม่อนุญาตโว้ยแต่ว่าน้องใช้พลังเวทของหนูในการมีชีวิตนะคะ ถ้าทิ้งไว้ไม่นานน้องต้องอืดแน่ๆยังไงก็ไม่ได้โว้ยรีบเอามันไปปล่อยให้อย่างไวเลย แต่อาจารย์คะน้องเป็นเศษเสี้ยวของวิญญาณด้านมืดที่โคตรจะเอาเรื่องเลยนะคะ ถ้าห่างกันน้องคงบ้าคลั่งอาละวาดบ้านเมืองพังชิบหายไว้วอดเช็ดแน่ๆงั้นอนุญาตทำเท่ถูกใจกูเอาไปเลยอีก10คะแนนเอาละงั้นเรามาเริ่มเรียนคาบเรียนพิเศษกันได้แล้วเด็กๆเพราะว่าที่จริงแล้วหมู่บ้านเรามีแลนด์มาร์คอยู่ที่หนึ่งผนึกของเทพมารใกล้จะถูกปลดก็เลยทำให้พวก monster ออกมาเดินกันยัวเยี้ยเช็ดเลยแต่ว่าพวกตัวโหดๆบึ้มๆโดนพวกผู้กล้าซัดไปจนเกือบเช็ดละก็จะเหลือแต่พวกกระจอกอ่อนดอย หลังจากนี้พวกเราก็จะทำการเพิ่มเวลกันด้วยวิธีการเพาะเลี้ยง เพราะงั้นจับกลุ่มแล้วไปเจอกันที่สวนหลังโรงเรียนซะไอ้พวกเด็กเวรน้องยุนตัวสั่นผีเข้าทรงเลยมึงกลัวไม่มีใครเอาเจ๊นมก็ได้มาชวนน้องเมย์เข้ากลุ่มฮั่นนั่นไงกูว่าเลี้ยวแต่ว่าเพื่อนก็ได้มาชวนน้องยุนเข้ากลุ่มไปซะงั้น น้องเมย์เศร้าเลยนี่สินะคะ การถูกแย่งคนรักคนรักก็เฮียหรือโว้ยตัดที่ส่วนหลังโรงเรียน อาจารย์ก็ได้เอาอาวุธมาให้พวกเด็กๆเลือกเผ่าโคมานั้นสามารถใช้พลังเวทในการเพิ่มพลังกายได้เอาล่ะเจ๊นมลองทำให้เพื่อนดูซิ
力を与えよ。
แต่น้องยุนแม่งก็หักหน้าอาจารย์เฉย วันนี้เป็นแค่ไม้นี่เบาบองแบ่งเลย น้องเขาก็เลยโดนอาจารย์หักไป500คะแนนเต็ม งั้นต่อไปก็จะเริ่มพิธีลับการเพาะเลี้ยงที่สืบทอดกันมาในเผ่าโคมะ อาจารย์แม่งก็ปล่อยน้ำแข็งแห้งใส่จิ้งเหลน เอาละใครจะมาเป็นคนเผด็จศึกอสูรกายที่แสนชั่วร้ายนี่กัน เดี๋ยวข้าจะเป็นคนจัดการมันเอง ดีมากนางหนู งั้นเดี๋ยวจารย์ไปทำเหยื่อไว้รอให้อีกเยอะๆแล้วกัน ถ้าจะทำจริงเหรอก็ข้าเลือกไม่ได้นี่นะ เอาละ ข้าชนะแล้วโว้ย มึงดูหน้าน้องตายเศร้าเลยกูน้ำตาเล็ดเช็ดละ เอาเลยยุนยุนล่อมันซะเขาทำไม่ได้จริงๆอ่ะ อย่ามาใจสอดหยออย่าเพียงเพราะแค่เห็นน้ำตาน้องกระต่ายมาเดี๋ยวข้าจะช่วยเองฉันเดินนั่นเองแต่ตัวเฮี้ยเลยวันนี้หน้าซีดเป็นตัวเพี้ยไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยพวกมึงใครจะอยู่ก็อยู่กูไปละโว้ยพวกน้องๆเขาก็ซอยยิกวิ่งหนีหางจุกตูด
バーニングフラッシュ。
น้องเมย์ก็ได้แลบหน้าเข้าไปดูข้าคือบล็อกโคลี่อาร์ควิสาดผู้ยิ่งใหญ่และผู้บงการเวทขั้นสูง บุตรชายคนเดียวของร้านขายรองเท้าตาช้างดาวแต่ว่าใครก็ได้ช่วยดึงข้าขึ้นไปที เรื่องของเรื่องเลยนะมีอยู่ว่าข้าลงมาที่นี่เพื่อสาวที่ข้ารักเธอชอบมาฝึกแถวๆนี้ข้าก็เลยกะจะมาขุดหลุมดักให้เธอตกลงมา และข้าก็จะเข้ามาช่วยอย่างพระเอก แต่ว่าข้าลืมไปว่าข้าเองขึ้นไม่ได้ตอนขุด เพราะงั้นช่วยข้าทีนะสาวๆรับไม่ได้สุดๆไปตายไส้หน้าประจวบปะไปหาพลั่วมาฝังมันกันเถอะพวกเรา หลังจากนั้นพวกน้องๆก็ได้วิ่งไปที่เนินเขา
ライト・オブ・セーバー。
พวกเจ้าไม่ต้องกลัว เพราะว่าพวกลุงๆเจ้าของร้านตัดผมขนมปังคาเฟ่มาช่วยแล้วยังไงล่ะโว้ย ทุกคนก็ได้ใช้เวทมนต์ขั้นสูงสุดที่แต่ละคนจะใช้ได้ พวกน้องๆต่างตื่นเต้นที่ได้เห็นเวทมนต์เหล่านั้น แต่ทว่าน้องเมย์นั้นกลับรู้สึกถึงความต่างชั้น ว่ามันต่างกันลิบลับ สิ่งที่เธอเห็นในวันนั้น เวทมนต์ระเบิดกัมปนาทที่คนคนนั้นยิงออกมา มันต่างกันลิบลับเลย ตัดมาที่พวกอาจารย์แม่งเริ่มยิงมั่วละนั่นมันร้านกูไฟไหม้แล้วโว้ย
クリムゾンレーザー。エルブレイカー。
ตัดมาในเมืองเทพมารผู้โหดเหี้ยม หมู่บ้านที่เคยแสนสวยงามของพวกเรา ช่างโหดร้ายอะไรเช่นนี้ ทั้งหมดก็เป็นฝีมือของพวกมึงไม่ใช่ไง ไม่ว่าจะเกิดหายนะอะไรขึ้น สายเลือดของพวกเราเผ่าโคมะจะดำรงอยู่ตลอดกาลว่าและพวกแม่งก็ซ่อมบ้านซ่อมเมืองเสร็จภายในคืนเดียว พวกเพื่อนๆก็ได้มาแกล้งน้องเมย์ด้วยการเรียกแมวว่าน้องเมย์น้องเมย์ก็โมโหความโต๊ะและตอนที่2ก็ได้ตัดจบลงตรงนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม
せーの。でもそんなんじゃダメ。もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
อย่าลืมติ๊กกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ ลงปุ๊บแจ้งเตือนปั๊บจิ้มเข้ามาดูก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไอ้เวน
ふわふわり、ふわふわる、あなたが名前を呼ぶ、それだけで宙へ浮かぶ。ふわふわる、ふわふわり、あなたが笑っている、それだけで笑顔になる。